สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องเบดโปรดีและกับเบดโปรดีนั่นเองนะฮะวันนี้เราอยู่กับเจ้า Hilux REVO ROCCO นั่นเองนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,136,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสีขาวนะครับต้องเพิ่มอีก 10,000 บาทเป็น 1,146,000 บาทนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่า รุ่นนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับด้านหน้านะครับมาพร้อมนะครับผมในส่วนของตัวไฟนะครับ bi-beam projector นะครับแต่รุ่น ROCCO เนี่ยครับจะสังเกตว่าข้างในเขาจะออกมาเป็นสีดำนะครับตัวไฟ ให้ความดุแล้วก็ความสปอร์ตนะครับผม กระจังด้านหน้านะครับผมจะสังเกตว่าเจ้ารุ่น ROCCO เนี่ยจะมีในส่วนของตัวโลโก้แก้วนะครับที่ให้มาพร้อมกับตัวกล้อง ที่มองรอบคันนะครับตัวนี้เป็นกล้อง360 องศานั่นเองนะครับ ในส่วนของรุ่น ROCCO นะครับตัวยางนะครับจะ สลัก นะครับอักษรแบบนี้นะครับสีขาวสวยๆเลยนะครับผมมีเฉพาะรุ่น ROCCO เท่านั้นขนาดยางจะอยู่ที่265นะครับทับ60นะครับขอบ18นะครับแต่โลโก้เนี่ยมีเฉพาะรุ่น ROCCO เท่านั้นนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปทีแรกนะครับว่ารุ่น ROCCO เนี่ยจะมีกล้องมองรอบคันนะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับมาแบบดำด้านนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะติดในส่วนตัวกล้องมองรอบคันมาให้ด้วยหรือกล้อง360องศานั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ROCCO เนี่ยจะมี roll bar มาให้ roll bar ตัวนี้ เฉพาะรุ่น ROCCO เท่านั้น นะครับ ที่ได้มาแล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์ ROCCO นั่นเองนะครับ มาดูกันในส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายเนี่ย ROCCO เนี่ยจะมาพร้อมกับ โลโก้ Hilux แบบใหญ่อย่างนี้เลย และยังมากับ ระบบความปลอดภัยนะครับซึ่ง เราสามารถไขล็อกได้นะครับ อีกหนึ่งอย่างครับตรงนี้จะมีในส่วนของตัวกล้อง ด้านหลัง มาให้ด้วยครับเป็นกล้อง มองขณะถอยจอดนั่นเอง นะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะครับ ด้านซ้าย 2 ด้านขวาอีก 2 นะครับ รุ่น ROCCO เนี่ยนะครับ ข้อดีคือ เขาจะมีโช้คผ่อนแรงมาให้ครับ สามารถใช้นิ้วเดียวเนี่ยเปิดได้เลย เบามากคุณผู้หญิงก็เปิดได้นะครับ ในส่วนของกระบะของรุ่น ROCCO จะมีในส่วนของตัวไฟที่ใส่เข้ามาให้นะครับ สวิตช์เปิดจะอยู่ด้านนู้น นั่นแหละครับ จะอยู่ข้างใต้ จะมีไฟทั้งหมด 3 ตำแหน่ง
เปิดให้ดูไหม
เดี๋ยวผมเปิดสาธิตให้ดูแล้วกัน รถยังไม่ได้สตาร์ท ไฟก็เลยยังไม่ติด
สวิตช์อยู่ตรงนี้
นี่ครับ สวิตช์จะอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในนะครับ ว่าหน้าตา ROCCO เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนห้องโดยสารนะครับเอาละครับภายในของรุ่น ROCCO นะครับพวงมาลัยนะครับ จะมาพร้อมกับระบบ multifunction นะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ด้านขวาเนี่ยเราสามารถตั้งค่าในส่วนจอ TFT ขณะขับขี่ได้เลยนะครับ จอที่แสดงผลการขับขี่ทุกๆอย่างการตั้งค่าตั้งอยู่ที่ตรงนี้ได้เลย
on ไฟก็ได้ on ไฟไปเลย
นี่นะครับ จอต่างๆ เราสามารถปรับที่ปุ่มด้านขวาได้ ไม่ว่าจะเป็น cruise control นะครับ ป้องกันรถออกนอกเลนนะครับ ทุกๆอย่างตั้งค่าที่ด้านนี้ ส่วนด้านซ้ายนะครับ เราสามารถตั้งค่าควบคุมในส่วนของตัวจอ วิทยุได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับสายโทรเข้าโทรออก สามารถกดที่ พวงมาลัยด้านซ้ายได้เลย จอตัวนี้นะครับจะเป็นจอรุ่นใหม่ จอรุ่นนี้นะครับจะรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายแล้วนะครับ ไม่ต้องเสียบสายเหมือนรุ่นก่อนๆแล้วนะครับ โอเค
ROCCO ก็จะมีตัวนี้เพิ่มมา จบ
กระจกของ ROCCO เนี่ยจะเป็นตัดแสงออโต้นะครับ แล้วก็ เจ้าตัว ROCCO จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ ให้ตรงนี้นะครับ
มีนี่ไหม ไฟไลนิ่งนะใช่ไหม
มีให้ครับ ROCCO ถ้าพูดกันแบบเข้าใจก็คือ
ไฟขอบประตู
ไฟขอบประตูนั่นเองนะครับ ให้ความสปอร์ต
นี่ข้างหลังจะชัด สีฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่าไฟไลนิ่ง
by Lightning หรือพูดให้เข้าใจก็คือ ไฟส่องประตูนั่นเอง
ไฟสวยงาม
ไฟสวยงามแล้วกัน
แล้วก็มีแอร์หลัง อธิบายด้วย
ในส่วนของตัวแอร์หลังนี้สามารถเปิดปิดได้เองนะครับ อาจจะไม่ได้แรงเหมือนแอร์ด้านหน้าแต่ว่าให้ความเย็นแน่นอนไม่ต้องห่วง
ก็มีสายชาร์จไฟ
Type C
สอง
รุ่นนี้
มีที่วางแก้ว ตรงกลาง
นั่นแหละมีที่วางแก้วครับตามที่ตากล้องบอกเลยครับ เพราะผมอยู่ด้านหน้าผมไม่ได้อยู่ด้านหลัง
เพิ่มเติมอะไรไหม
รุ่นนี้จะเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ด้านหน้าครับจะมีช่อง cool box หรือว่าช่องเก็บความเย็นนั่นเองลูกค้าอย่าได้เผลอใส่เอกสารเด็ดขาดนะครับ ทำให้ความชื้นได้เลยนะครับ
มันปิดได้มันสามารถ
สามารถเลื่อนปิดได้ทางด้านซ้าย แต่มือผมไม่ถึงไง อ่ะปิดให้ด้วย สามารถเปิดปิดได้ ถามว่าด้านล่างเปิดได้ไหม ด้านล่างก็ยังเปิดได้เหมือนเดิมนะครับ
แต่ตัว Rocco เขาจะให้ตัวนี้มานะเสียงแหลม เสียงแหลม และตัวปกติตัว
ตัวปกติไม่มีครับจะให้ในส่วนของตัวลำโพงมา2ตัวซ้ายขวา ให้เขาเรียกว่าให้โทนเสียงเนี่ยมัน เสียงมันใสขึ้น คร่าวๆประมาณนี้ครับของเจ้า Hilux REVO ROCCO
ส่วนช่วงล่างก็นิ่ม
ไม่ต้องห่วงครับของ REVO ช่วงล่าง นิ่ม ยึดเกาะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างของรุ่น ROCCO เนี่ยจะมี blind spot หรือว่าแจ้งเตือนนะครับขณะ มีรถมาด้านข้างนั่นเองนะครับตัวนี้มุมอับของสายตานั่นแหละครับ
มุมอับสายตา
โอเคเดี๋ยวเราไป พบกับโปรโมชั่นกันเลย สำหรับโปรโมชั่นของรุ่น ROCCO นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรุ่น ROCCO ดาว 25% นะครับผ่อน 48 งวด 4 ปีหรือว่า 5 ปีนะครับลูกค้า ฟรีดอกเบี้ยไปนะครับ 0% นั่นเองหรือว่าใครนะครับอยากผ่อนสบายๆนะครับลูกค้าสามารถเลือกรับเป็นดาว 25 นะครับและผ่อนถึง 96 งวดนะครับอยู่ที่ราคาอยู่ที่หมื่นต้นๆนะครับตัวนี้ 96 งวดหรือว่าประมาณ 8 ปีนะครับใครสนใจก็ add ไลน์น้องเบสได้นะครับผมที่ ไลน์หรือว่าช่องทาง TikTok ก็ได้ครับยังไงวันนี้เบสต้องกลับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ